หลาย ๆ อย่างที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ยที่เป็น Product เนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกโชว์ในลักษณะแบบนี้จะเป็นกลุ่มเล็ก ๆ แล้วก็จะเข้าถึงยากนิดนึง แต่ทุกวันนี้มันกลายมาเป็นเหมือนเรื่องปกติขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็มี Product ที่หลากหลายมากขึ้นนะครับมีทั้ง มีน้ำหอม มีทั้ง Product มีเสื้อผ้า มี art มีเฟอร์นิเจอร์นะครับเพราะฉะนั้นก็ รู้สึกดีที่มีหลาย ๆ องค์กรที่มากระตุ้นเรื่องนี้จึงทำให้มัน เป็นรูปเป็นร่างจนถึงทุกวันนี้ได้ครับ
ค่ะ อ่าแล้วเนื่องในวันสิ่งแวดล้อมโลกในฐานะนักอนุรักษ์ครับเราอยากจะฝากบอกอะไรถึงแบบ
ครับ ครับ
ทุกคนบ้าง
ก็อยากจะบอกทุกคนครับในวันสิ่งแวดล้อมโลกนะครับ ก็สิ่งแวดล้อมหรือธรรมชาติ หรือว่าสภาพแวดล้อมของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากในปี 2 ปีที่ผ่านมาเราเห็นหลาย ๆ อย่างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปะการังฟอกขาวจะเป็น น้ำท่วมนะครับ แผ่นดินไหว นะครับ ดินถล่ม น้ำหมดเกาะอย่างเงี้ยก็เกิดขึ้นมาแล้วในภาคใต้นะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็น ปีที่เราเกิดวิกฤตทางด้านสิ่งแวดล้อมเยอะแยะมากมายเลยเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนช่วยกันดูแล แล้วก็ช่วยกันปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ณปัจจุบันนะครับ อยากจะให้ทุกคนหาความรู้เยอะๆ เพราะว่าภัยพิบัติต่างๆ จะเข้ามาถึงเราเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ อยากให้ทุกคนแบบให้ความสำคัญเรื่องนี้เรื่องการให้ความรู้การศึกษา การเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนตรงนี้เนี่ยก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ มันไม่ใช่ ความโลกสวยและมันคือ part หนึ่งของชีวิตของเราแล้วครับ
ถ้าอย่างให้อเล็กแนะนำกับคนที่ว่าตอนนี้สภาพอากาศมันเปลี่ยนไปคนเราทั่วไปต้องเตรียมรับมือมันยังไงบ้าง
ยังไง
ผมคิดว่าเราอาจจะต้องเปลี่ยนแบบให้ คืออย่างหนึ่งที่ผมเห็นได้ชัดในช่วงนี้ก็คือว่ามันอยู่ในยุคที่ เราต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ณปัจจุบันให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีกฎเกณฑ์มันจะมีนโยบายอะไรออกมา เราก็ต้องปรับตัวแล้วก็สนับสนุนให้ได้ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มัน จะเป็นผลดีกับเราในระยะยาวนะครับผมก็เลยคิดว่า ไม่ว่าเราจะใช้ผลิตภัณฑ์อะไร เราจะกินอะไร เราจะออกไปทำอะไรเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถบรรเทามันได้นะครับ อันเนี้ยมันก็ช่วยได้แล้ว
ค่ะ
มันอาจจะให้ธรรมชาติกลับไปเป็นเหมือน100 ปีที่แล้วก็น่าจะยาก แต่ว่ามันอยู่ในช่วงว่าทำยังไงแล้วถึงจะบรรเทามันอยู่กับมันได้นานๆ แล้วก็ทำให้มันยั่งยืนที่สุด เท่าที่จะทำได้เราใช้ชีวิตโดยไม่มีทรัพยากรก็ยากนิดนึง แต่ทำยังไงเราถึงจะอยู่ควบคู่กันแบบยั่งยืนอันเนี้ยก็อยากจะฝากทุกคนแบบมาเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนตรงนี้ด้วยครับผม
ฝากงานให้คน
ครับผม
อยู่ใจกลางเมือง
ก็ นะครับที่เซ็นทรัลชิดลมนะครับในบริเวณที่เป็นฮอลล์กิจกรรมนะครับก็จะมีโปรเจกต์ Love the Earth อยู่นะครับ อยากให้ทุกคนมาสนับสนุน มาซื้อของมาช้อปปิ้งที่นี่เยอะๆนะครับ แล้วก็เผื่อใครจะได้แรงบันดาลใจที่เอาหลักคิดตรงนี้ไปทำใน passion ของตัวเองเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดี แล้วก็อยากให้ทุกคนแบบว่า
จ้ะ
เข้ามาร่วมเข้ามาเดินชม แล้วก็มาเที่ยวเยอะๆครับ
ครับใน part องค์กรบาง EEC ของเราบ้างจะบุกตลาดโลกเหรอฮะ
ครับ ก็พยายามอยู่ครับตอนนี้ก็ทำมา
เออ
10 ปีแล้ว แล้วก็มาถึงจุดที่ปีที่แล้วเรามี หลายๆหน่วยงานหรือหลายๆ inquiry คือเขียนเข้ามาจากต่างประเทศเราก็เลยรู้สึกว่าต่างประเทศก็อาจจะเป็นอีก direction หนึ่งที่เราสามารถที่จะไปได้
อืม
ก็ที่ผ่านมาเราก็ได้ไปที่ได้มีโอกาสไปที่กาตาร์แล้วก็ได้เห็นว่าเรื่องของการศึกษาเรื่องสิ่งแวดล้อมสิ่งที่เราทำอ่ะจากที่เราทำเล็กๆเนี่ยมันกลายมาเป็น agenda ของโลกบางประเทศอยากที่จะให้ มีสิ่งนี้ในประเทศของเขา
ค่ะ
หรือแม้แต่ล่าสุดเราได้มีโอกาสไปที่ญี่ปุ่นก็ต้องขอบคุณททท.ที่จัดงานแบบนี้เราก็นำเสนอเข้าไปแล้วก็โชคดีที่เราได้คัดเลือกเพื่อที่จะไปเอาของของเราเนี่ยไปนำเสนอกับต่างประเทศ
อืม
แล้วก็มันมีจากหลายๆประเทศมีทั้งยุโรปมีทั้งในเอเชียด้วยกันที่ติดต่อให้เราจัดพวกโรงเรียนมหาวิทยาลัย ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงพยายามที่จะ ตกลงให้ได้ให้มันเกิดขึ้น
อ่า ค่ะเป็นทิศทางมันจะแบบมีโอกาสที่แบบไปได้ไกลกว่านี้ไหม
ผมก็พยายามจะไปให้ไกลที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เราก็ต้องประเมินหลายๆอย่างเราก็เป็นเหมือนคนบริหารเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูเทรนด์ต้องดูเหมือนกับนักธุรกิจทุกๆคนแหละเวลาเขาบริหารองค์กรเขาก็ต้องดูหลายๆอย่างเนาะเราก็ต้องเลี้ยงองค์กรของเราองค์กรของเราก็ต้องอยู่ให้รอดแล้วเราก็ต้องหาโอกาสใหม่ๆแล้วก็พยายามสร้างการเติบโตให้กับองค์กรแล้วก็ไปในทิศทางที่เรารู้สึกว่ามันไปได้
จ้ะ อืม ค่ะ เรียกว่าเราทุ่มเททางเนี้ย100%เลยไม่แบบว่าไม่มีแบบ
ตอนนี้เราก็ทำ2บริษัทครับก็คือองค์กร EEC กับอีกองค์กรหนึ่งก็คือที่ทำ YouTube ทำ production ของตัวเองเพราะฉะนั้นเราก็อยู่ในช่วงกำลังจะหาให้2อย่างนี้มัน มาช่วยเหลือกันและกันให้ได้ ก็ค่อนข้างจะอยู่ในโลกของตัวเองเพราะออฟฟิศก็อยู่ใกล้ๆกับที่บ้านของเราแล้วก็นานๆทีก็จะมีออกมางานแบบนี้บ้างนะฮะออกมาประชุมออกมาในเมืองบ้าง
อืม แล้วถ้ามองในแง่ของผลประกอบการในแง่ธุรกิจนะมันพออยู่พอใช้หรือว่ามันยังไงบ้างมัน
มันพออยู่พอใช้ครับมันพออยู่พอใช้ก็เลยแบบพยายามหาทางที่เราจะแบบ คือเราทำมา10 ปีแล้วก็กว่าเราจะ train คนกว่าเราจะเอาคนที่จะทำในสิ่งที่เราทำได้จริงๆมันค่อนข้างยากเพราะนั้นเราก็อยากให้องค์กรเรามันเป็นองค์กรในการเติบโตให้กับเขาด้วยทุกๆปีทุกคนก็อยากที่จะเติบโต
อ่า
แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะเก็บเขาไว้เราอยากที่จะให้สิ่งดีๆกับเขาได้เนี่ยเราก็ต้องไปหา partner ไปหาโอกาสใหม่ๆเพื่อจะทำให้ตรงนี้มันยั่งยืนนะครับ
อืม อืม
อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ท้าทายมากสำหรับผมผมว่านักธุรกิจทุกคนก็น่าจะเหนื่อยในปีนี้เนาะแล้วเราไม่ชอบที่จะดูพวกตัวเลขแต่ว่ามันคือหน้าที่ของเราที่จะดูตัวเลขมันต้องดู
อืม มันเป็นสิ่งที่ต้องทำ
อ่า
เราก็ต้องบริหารให้ได้แล้วก็ต้องหา direction ใหม่ๆที่จะทำให้องค์กรของเรามันไปต่อได้
มัน balance ยังไงกับสองมุมหนึ่งเราต้องรักโลกแต่อีกมุมหนึ่งเราก็ต้องรักตัวเองเพราะว่าเราก็ต้องกินต้องใช้มัน
ผม
ยังไงบ้าง
ก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดเนาะเราก็เป็นองค์กรเกี่ยวกับการศึกษาเราก็เชื่อในสิ่งที่เราทำว่ามันมี Impact แล้วก็สร้างประโยชน์ให้ได้จริงๆเพราะฉะนั้นเราก็จะไปร่วมกับโรงเรียนไปร่วมกับมหาวิทยาลัยไปร่วมกับกลุ่มที่มันหลากหลายมากขึ้นพอเราได้หามันจริงๆเลยอ่ะมันก็จะเห็นว่ามันมีโอกาสอยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะเลือกไปทางไหนแล้วก็ต้องมีการประเมินมีการวัดมีการหลายๆสิ่งหลายอย่างหัวสมองของเรามักจะอยู่ตรงนั้นค่อนข้างที่
อืม
เออ
จะเยอะ
อย่างนี้แสดงว่าเป็นนักธุรกิจไปเลยการแสดง
คือผมไม่ได้เรียกว่าเป็นไม่เชิงเป็นนักธุรกิจแต่ว่าด้วยความที่เราเองก็บริหารองค์กรนี้เราเคยจะมีคนมาช่วยบริหารแล้วมันก็เหมือนก็สุดท้ายแล้วก็เป็นตัวเรามาบริหาร
มันยังไม่อาจจะไม่ถูกอาจจะไม่ได้ทางเดียวกับเรา
อาจจะไม่ใช่ทางเดียวแล้วก็ในตั้งแต่โควิดมาก็ กว่าจะรอดมาถึงทุกวันนี้ก็ถือว่าแบบก็โชคดีมากนะครับ
อืม
แล้วก็2ปีแรกหลังจากโควิดก็ยากนิดนึงแต่พอตอนเนี้ยพอมันกลับมาฟื้นตัวได้เราก็เป็นโอกาสแรกที่เราจะได้มองข้างหน้าเริ่มจะวางแผนว่าแบบ3ปีเราอยากให้มันหน้าตาแบบไหน5ปีจะเป็นแบบไหนตลาดโลกตลาดในเมืองไทยตลาดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องคิดแบบนี้ให้เป็นซึ่งเราก็
ก็คือให้มันดูยั่งยืน
ใช่ผมไม่กล้าเรียกตัวเองว่านักธุรกิจเพราะว่าธุรกิจมันไม่ได้ดีไม่ได้แบบ
และ ครับ
ไม่ได้ดีเสมอไม่ได้ดีตลอด
ไม่
เออเออ
ได้หวือหวาเหมือนที่ทุกคนคิดเพราะว่า
จ้ะ
รายจ่ายของเราค่อนข้างที่จะสูง
อ่าใช่มันคอสมันค่อนข้างใหญ่
และ เออ
มันเป็นโมเดลที่ต้องใช้คนในการขับเคลื่อนเพราะฉะนั้นเราขาดคนไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็จะมีทีมงานที่จะเยอะเรา
เออ
ไม่งั้นพี่ถามดิมันต้องควักเนื้อมาถ้าบางถึง
ก็ว่า ก็ยังไม่ถึงกับควักเนื้อแต่ก็ไม่เคยควักออกมาจากองค์กรเลยตั้งแต่แบบว่า <laughs> คืออะไรที่มันเป็นกำไรที่เราได้มาซึ่งมันก็ไม่ได้เยอะเลยในแต่ละปีแต่ละปีเราก็พยายามเก็บเพื่อที่จะแบบว่ามีแบบได้หายใจถ้าเราเอามาใส่กระเป๋าของเรามันก็จะถ้ามันเกิดวิกฤตอะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่เจอมาเราอยากเก็บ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 ให้มันแข็งแรงแข็งแรงเป็นเงินทุนแล้วก็เอาเงินทุนตรงเนี้ยมาเปิดตรงนี้มาขยับขยายมากกว่าเพราะณตอนนี้เราก็ไม่ได้รีบที่จะต้องใส่กระเป๋าของเราขนาดนั้น
เป็นเงินทุน อ๋อขยับขยาย
มีจุดที่มันแบบว่าท้อไหมว่าเอ้ยทำไปทำไปแต่มีแบบ
มันก็มียากนะครับผมว่ามันยากแต่ว่าผมก็ยังเชื่อว่าสิ่งที่เราทำถ้าใครได้มาอยู่บนกิจกรรมของเราก็จะรู้ว่า มันเป็นสิ่งที่ ผมเองก็ยังไม่เคยเห็นที่ใครทำเหมือนที่เราทำเป๊ะๆแล้วก็ เนี่ยอย่างต่างประเทศที่เราไปเล่าให้เขาฟังเขาก็งงว่าแบบเฮ้ย you ทำกันแบบนี้เหรอหรือ you มีแบบนี้ไม่เคยรู้เลยว่ามีแบบนี้ในโลกนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้ว่ามัน unique เพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ต่อให้เราท้อหรือเหนื่อยเราก็จะดันมันต่อไปให้ได้มากที่สุดเท่าที่แรงเราจะไหวครับผม
อ้าวแล้วเรื่องการแสดงอ่ะเราจะเบรกไว้หรือว่าเราจะจัดสรรมันยังไง
จ้ะ
การแสดงนี้ก็น่าจะถึงจุดที่เราเลือกแล้วครับผมก็อยากที่จะแสดงนะแต่ว่าผมก็รู้สึกว่า
เลือกหมายถึง
ก็คืออิ่มตัว
เลือกทำ
คือยังไง
ไม่
ไม่
เลือก
ทำแล้วเอางาน
ทำแล้วอ๋อ
ทำ
อิ่มตัว
อ๋อตกใจคิดว่าแบบเลือกอิ่มตัวอะไรอย่างเงี้ย
เลือกหรือเลิก
ไม่เลือกเลือกเลือกไม่ใช่เลิก
อ่า
อ๋อ
ไม่ใช่เลิก
เลือก
เออเออเออ
นะครับ
เออ
แต่รู้สึกว่าณตอนนี้ของชีวิตผมให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากกว่าแล้วก็ คือเวลาเราแสดงเนี่ยเราจะ
ทุ่มเท
เอาตัวของเราเข้าไปแล้วเราต้องรู้สึกว่าบทหรือโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่มันน่าทุ่มเทเราเคยอยู่ในสถานการณ์ที่แบบ
เออ
อยู่ตรงนั้นเป็นปีๆแล้วเรารู้สึกว่าองค์กรของเราก็ไม่ขับเคลื่อนอยู่ตรงนี้ก็ไม่มีความสุข มันตีกันในหัวไปหมดเลยเราก็เลยรู้สึก
ก็อยากจะโฟกัสอันเดียวก่อน
ใช่เราอยากจะโฟกัสในสิ่งที่เราสร้างมันขึ้นมาแล้วมันกำลังไปได้ด้วยดีแต่ถามว่าผมก็ไป cast นะหนังอะไรที่เราเห็นกันผมก็ cast แล้วก็ไม่ได้เยอะแยะไปยังไม่ได้สักอันเลย
จริงเหรอ แต่ระดับอเล็กเลยนะ
ไม่มีคนติดต่อมา
ไม่ระดับเราหรอกก็คือเพราะว่าเรามาจากวงการละครใช่ไหมแล้วก็ทุกวันนี้พอเป็นเด็กรุ่นใหม่เป็นวิธีใหม่ๆก็ต้องไป cast เราก็เข้าใจตรงนี้ แล้วเราก็ไม่ได้หาแบบบทที่มันนำที่สุดหรือบทอะไรเรารู้สึกว่าเราอยากหาอะไรใหม่ๆที่รู้สึกว่ามันใช่มันเหมาะกับตัวเรามากกว่าจะแบบ หาเรื่องที่จะดังที่สุดหรือเรื่องที่จะอย่างงู้นอย่างนี้ที่สุดมันมาถึงจุดที่เรา อยากจะหาสิ่งที่เราว่ามันใช่และมีแต่เราเท่านั้นที่จะประเมินได้
ถ้าไม่งั้นพี่ถามแล้วเวลาไป cast แล้วพอมันไม่ได้มันมีคำตอบให้กับตัวเองไหมหรือถามตัวเองไหมว่าทำไม
ไม่ครับผมก็ไปด้วยความที่เขาให้ไป cast ก็ เราก็ไป cast แล้วก็ท่องบท
ก็คือนักแสดงท่านหนึ่งไป cast เหมือนปกติ
โอ้ผมมานั่งท่องบทอยู่ที่บ้านเพื่อเตรียมไป cast เพื่อจะแบบว่าให้เขาแบบ
เออ
ให้เขาว่าเราไม่ได้ว่าเราไม่ทำการบ้านมา cast อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เราก็แบบเราก็เข้าไปแล้วเราก็แบบ มีแบบเดี๋ยวนี้ cast มันไม่เหมือนสมัยผมแล้วอะมันมีแบบรอบหนึ่งรอบสองรอบสาม
เออ โอ
หนังฝ้รั่งดังๆที่เราเห็นกันอยู่ผมก็ไป cast มาแต่ก็ไม่ได้ซึ่งเรารู้ว่า มันก็ยากเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนคิดเขาจะต้องเอาให้มันตรงที่สุดมันไม่ใช่ว่าคุณแสดงได้หรือไม่ได้เหมือนสมัยก่อนเมื่อก่อน
ตรง character
เออเออ
คุณแสดงได้คุณก็พอที่จะมีบทได้แต่พอ
อ่า
ทุกวันนี้ยิ่งเฉพาะหนังฝรั่งเขาดูบุคลิกของคุณว่าคุณเหมาะหรือเปล่าที่จะเป็นตัวนี้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็ผมไม่ซีเรียสเลยผมเห็นแบบ
เออ
พี่ดอมเหตระกูลอย่างเงี้ยโอ้โหพี่แกแบบเขาเล่นทุกอย่างแล้วก็เล่นหนังฝรั่งหนังไทยแล้วแกก็ประสบความสำเร็จผมเห็นอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าไม่ผิดเลยที่เราจะไป cast
อ่า
เราเหมือนเรามาเริ่มใหม่เราโอเคครับ
อันนี้ประมาณกี่เรื่องกี่เรื่องที่แบบไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ที่
คือไม่รู้ครับแต่ว่าเขามีโทรมาตลอดเลย
เออเออก็ไปตลอดเลย
มีโทรมาตลอด ก็มีทั้งเราอ่านแล้วแบบเอ้ยอันนี้แบบอันนี้ขี้เกียจว่ะอันนี้แบบดูไม่ใช่ไม่เหมาะกับเราอะไรเงี้ยมีนะ
อ๋อ เออเออ
แต่ผมมองว่ามันเป็นแบบนักแสดงมันยิ่งอายุเยอะมันยิ่งมีประสบการณ์ยิ่งท้าทายผมมองว่าอย่างนั้นไม่ได้แบบ แต่คือถ้าบอกตามตรงละครนี่ก็อาจจะยังไม่ได้เห็นในเร็วๆนี้เพราะละครมันใช้
เออเออเออ เวลานาน
เวลาค่อนข้างนาน
อันนี้กี่ปีแล้วครับที่แบบเราไม่ได้แสดงอะไรแบบนี้เลยอ่ะ
2-3 ปีแล้วมั้งที่ไม่ได้แสดงไม่ได้อยู่กองเลย
คิดถึงไหมคิดถึงไหม
คิดถึงกองถ่ายนะคิดถึงสังคมกองคิดถึงเพื่อนพี่น้องนักแสดง
อืม
แต่ว่าเราก็มาถึงจุดที่แบบ มันคือโลกของเราอ่ะเรามีโลกของเราที่เรากำลังทำอยู่จริงๆอะครับ
ครับอืมก็คือไอ้ที่ไป cast มาที่ไม่ได้คือเป็นหนังใช่ปะล่ะเป็นหนัง
คือมีทั้งหนังมีทั้งซีรีส์
ก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆ
โปรเจกต์ใหญ่ๆ
โปรเจกต์
โอเค
ส่วนมากจะเป็นแบบ
ใหญ่
ต่างประเทศอินเตอร์
เมืองนอกใช่ไหม
ๆทั้งเมืองนอกทั้งเมืองไทยก็มีนะ
ไทยด้วย
ตามแพลตฟอร์มที่เราเคยเห็น
อ่าอ่า
ที่เราเคยเห็นเนี่ยแหละเราก็ไปแต่ ก็แบบลุ้นๆแต่เราก็รู้สึกว่าอะไรพวกเนี้ยถ้ามันจะใช่มันก็ใช่ถ้ามันไม่ใช่เราก็
แต่พี่เล็กไม่ท้อใช่ไหม
คือถ้ามัน บางทีเรา cast เราก็เฮ้ยถ้ามันได้ขึ้นมานี่เราก็เหนื่อยมากเหมือนกันนะ <laughs> นึกออกปะเพราะเราก็ทำงานหลายๆอย่าง
อ่ะ ภาระยิ่งใหญ่อีก
ไม่ท้อไม่เราไม่ได้มองว่ามันเป็นการท้อเนี่ยอาทิตย์หน้าก็มีเขาชวนไปลองไปคุยดูผมไปของผมเรื่อยๆผมหาประสบการณ์
เอาอีก
แล้วบทที่ใช่สำหรับอเล็กคืออะไรอ่ะที่บอกว่าไปหา cast ที่อยาก
คือผมแบบอยู่กับบทน้ำตาบทอะไรอย่างนี้มาเยอะ
คืออยากเปลี่ยน
บทแบบใช่ที่แบบ เป็นลูกตีกับแม่แม่อะไรแบบ
อืม
บทร้องไห้บทดราม่าต้องเล่นเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกมาถึงวัยที่ผมแบบ ผมไปทำอย่างนั้นแล้วผมรู้สึกฝืนอะนิดนึงครับ
แล้วตอนนี้อยากเล่นแบบบทไหนเป็นพิเศษไหม
อยากเล่นบทที่มันธรรมชาติแสดงที่มันธรรมชาติ และมันดูเป็นจริง และมันสร้างประโยชน์อะไร และมัน entertain คนได้จริง ๆ ครับผม
อ่ะแต่ถามเรื่องมีลูกอ่ะ
อ่ะมีเรื่อง
ครับผม
เป็นเรื่องอันนี้มาหลัง
อ่าครับ
แต่งเป็นไงบ้าง
แต่งงานเป็นไงบ้าง
ครับ
เปลี่ยนไปเยอะไหม
ครับ ก็เปลี่ยนชีวิตหมายถึงชีวิตเราเหรอ <laughs> ไม่ก็เปลี่ยนนิดนึงครับสำหรับผมนะ
อืม
ผมก็ อย่างภรรยาของเราก่อนที่เราจะแต่งเราไม่ได้อยู่ด้วยกัน เราอาจจะมีไปเที่ยวต่างประเทศอะไรกันบ้าง แต่ว่าเราไม่เคยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนในทางที่ดี
อืม
แล้วก็รู้สึกว่า ก็ดีนะ แบบมี คู่ชีวิตอยู่ข้างๆทุกวัน
เออ
คอยปรึกษากันอะไร
ทุกวัน
เอ
อย่างนี้ใช่ไหม
อ
ใช่ มันก็แบบมันเหมือนต่อให้เราคบกันมานานก่อนที่จะแต่งแต่พอแต่งแล้วมันเหมือนเราคลิกกันอีกเลเวลหนึ่งแล้วก็
จ้ะ
ตอนนี้ก็ไม่รู้กี่เดือนแล้วก็ค่อนข้างที่จะดี
ต้องปรับอะไรไหมครับพอมาใช้ชีวิตอยู่คู่กันอยู่ในบ้านหลังเดียวกันอะไรเงี้ย
เออ
ก็ปรับอาจจะปรับเหรอ น่าจะปรับแบบ ปรับให้บางสิ่งบางอย่างที่เราเคยแบบให้ความสำคัญเลยว่าเราต้อง วางชีวิตให้มันมั่นคงกว่านี้ว่าก่อนแต่งงาน เราจะทำอะไรเราจะไปไหนเราจะอะไรเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ตอนนี้พอแต่งงานแล้วมันคือครอบครัวแล้ว คราวนี้ก็ต้องเป็นคู่แล้วจะทำอะไรก็ต้องตัดสินใจคู่ ก็เพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่แบบ
อืม
อาจจะไม่ชินในบางอย่าง แต่ว่ายังไม่ได้มีเหตุการณ์
จ้ะ
ที่ไม่ดีอะไรเลย ก็คือกลายเป็นดีด้วยซ้ำนะตอนนี้
แล้วเราเริ่มชินอย่างว่าเรามีภรรยาตื่นมาเห็นเขาปุ๊บทุกวันชินนะตรงนี้ชิน
เออ
ก
ไหม็
คือเอาจริงๆผมก็ยังไปต่างจังหวัดแบบบ่อยมากอยู่เหมือนกัน
อ่า
แต่ว่าพอเราอยู่ด้วยกันก็ดีตอนแรกๆก็อาจจะปรับตัวนิดนึง แต่พอมาสักพักก็ดีอ่ะผมว่า
อืม
ชินไหมมันก็ ไม่ได้ มันก็ชินแหละ แต่มัน positive อะเรารู้สึก happy อะ
อ่าทายาทเป็นไงฮะทายาทวางแผนเนี่ยงครับ
ทายาทก็อยู่ในช่วงที่แบบ ก็ต้องดูแบบจังหวะอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับก็อยู่ในช่วงแบบ ยังไม่รู้ว่าจะเมื่อไหร่นะตอนนี้ก็คือยังไม่ได้
พร้อมไหม
ก็ยังผมอ่ะโอเคอยู่แล้วผมก็รู้สึกว่าผม
เออ
อายุก็35แล้วเราคำนวณเล่น ๆ ถ้าเรามีลูกวันนี้ ลูกเราเรียนจบปริญญาโทเราก็60กว่าแล้วเราจะ
อ่า
เพราะฉะนั้นยิ่งเร็วยิ่งดีสำหรับผมนะ แต่ว่าเราก็ต้องมันก็เป็นร่างกายเป็นของภรรยาก็ต้องหาจังหวะที่ดีที่สุด
อืม แต่ก็เริ่มแล้วใช่ไหม
เริ่มแล้วหรือเปล่าก็ อยู่ในช่วงวางแผนในการพูดคุยคือผมก็ยังอยู่ในแบบช่วงที่อยากจะทำองค์กรให้มันดีกว่านี้อีกสักนิดหนึ่ง
อ่า อ่า โอเค
ใช่ครับ
ได้เลยครับวันนี้
ขอบคุณ
จ้ะ
เรียบร้อยครับ
ครับ
ขอบคุณครับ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 
ขอบคุณมากครับลูก ได้ อ่ะเอาอ่ะอเล็กโทษนะลูกโอเคหนึ่งสอง อีกรูปหนึ่งหนึ่งสอง
แต่ก็
บัตรไม่อยู่
ตรงนี้ด้วยนะคะหนึ่งสองสามรูปหนึ่งค่ะหนึ่งสองสามครับ
ขอบคุณครับ
ไม่ใช่ตี
ครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ครับ
อันไหนวะ
เขาอยู่ไหนเออนั่นแหละ
อันนี้
ครับนะครับ
เอาไปหนึ่งสองสาม